เนี่ยเขาเนี่ยมากินซื้อม่านกินก็ตื้อบอกกินมันก็ตายกับป่านนี้นะ แล้วยายผมมีเหลือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้จะพาแม่พระแม่สาวินจะพาไปไป ไปทุ่งนานะคะ โอ้โอ้ไปขี่จักรยานเด้อค่ะพี่น้อง โอ้โอ้ ขี่ ขี่ขี่จักรยานถือกล้อง <laughs> ไปค่ะ เราจะไปทุ่งนากันนะคะ นี่ จะไปอันไปทำอะไรนะไม่ใช่ไปทุ่งนานะคะ ไปทำ
ทางสะดุ้งทางสะดุ้ง
ไปทำยกยอนะคะ โอ้โอ้เขาป่าค่ะพี่น้อง
ผู้ไปผู้ไปถากอยู่ผู้มึงเห็นบ่พ่อมึงเสือพ่อมึงใส่สีเขียวๆนะผู้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
พ่อก็น้ำลาวหั่นเร็วกูตะกูสิลัดไปนี่
ไปค่ะ เราเราไปไหน
นี่แม่สิย่างน้ำพระนี่ลัดป่า หญ้าหน้าบักตั้มนี่
เอาลัดไปได้บ่
วายได้ให้ได้แม่สิ มึงไปน้ำพอมึงเสื้อสีเขียวๆผู้
อ๋อเห็นแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ โอ้ยจักรยานลงหม้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยอย่างเร็วเลยนะคะ แต่พอตอนกลับแล้วจะกลับยังไง หวังว่าจะจำทางได้นะคะนี่ โอ้โอ้โอ้พี่น้อง หมวกกะสินีวะนี่แม่ หมวกไม่มีสายนะคะ โอ้ย ไปเราจะไปทำยกยออยู่ที่ทุ่งนานะคะ ยังท่านในหอดอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ยนี่ใกล้ๆนี่เอง เรามาทำยกยออยู่ทุ่งนานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ <laughs> โอ้ยมาทุ่งนาเลยค่ะพี่น้องวันนี้ปื้ยทุ่งนาข้าวเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะคะ เปลี่ยนเอิดเติดอยู่ บริตายานนะคะพี่น้อง ขี้ยานอีกอย่างดอกเนาะ แม่ยายก็เดินนะคะ สาววินปั่นจักรยานนะคะ ขี่จักรยานคู่ใจมากเลยค่ะพี่น้องบ่ยางไม่ค่อยๆเมื่อย สาววินก็ไม่เดินนะคะโอ๊ย <laughs> มาเร็วหมวก หมวกหลุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะเอาหมวกกัน นะ หมวกหลุดจากหัวนะคะ โอ้ย โอ้ยมีทั้งข้าวทั้งอะไรนะคะ เต็มไปหมดเลยนี่ หมวกหลุดพี่น้องไป ลมพัดหมวกมันหลุดไหม ยังไม่ถึงนะคะนี่ หมวกหลุดก่อนนะคะโอ้ ขี่จักรยานอย่างซิ่งเลยนะคะนี่ <laughs> โอ้หมวกคือสิหลุดนี่ไหม มันสิได้เฮ็ดสายหมวกกันบอกพี่น้อง หมวกไม่มีสายนะคะ ลมพัดก็ปึ้งไปโลด หมวกไม่มีสายเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โอ้อย่าหลุดเด้อหมวกเด้อ อยู่ก่อนอยู่ก่อน ยังขานอยู่สายสายมีอยู่บริษัทได้ใส่นะคะ หมวกไม่มีสายนะคะ เวลาเราไปมันก็จะหลุด มันสิหลุดออกจากหัวแม่พี่น้องค่ะ ไปค่ะ เราจะไปทำยกยออยู่ทุ่งนานะคะ ไปแล้วนะคะอยู่ทุ่งนาปลาข้าวข้าวนะคะ ข้าวกำลังมานนะคะ ม่านบ่มีพอได้นี่ข้าวนี่ <laughs> โอ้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  ไปตา <laughs> ใส่แล้วพ่อตา <laughs> โอ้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  โอ้ยหอดใส่แล้วกล้องคอยกับบิดหน้าบิดหลังไว้พี่น้องเออบ่หอดดอกไป ยังไม่ถึงนะคะ <laughs> ขี่จักรยานได้นี่ขี่จักรยานน้ำทงเนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วค่อย เอา ไป ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เรามาทำยกยอกันเนาะ มาทำยกยอเหมือนบ้านอื่นนะคะบ้านอื่นเขาทำเรียบร้อยแล้ว ที่ตะถ่ายย่ออย่างเดียวเนาะ แต่เงื่อนสาวินท่านเฮ็ดค่ะ กำลังจะทำนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ใกล้ถึงแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะ มาทำยกยอกันนะคะ โอ้โอ้โอ้ ถึงหรือยัง